สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับเนาะ สวัสดีปีใหม่ครับผม บ่ได้ออกต่อนกหลายมื้อแล้วพี่น้อง เป็น 2-3 อาทิตย์แล้ว นก ย้อนเหตุผลว่านกป่าบ่หาวเนาะครับ บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็จักว่าสิเอาหยังให้ลงให้เบิ่ง ก็บ่มีนกขันนกต่อ บ่ได้ต่อนกต่อหนูดอก นกบ่มีครับ นกป่าบ่ค่อยคึกช่วงนี้ เบิดฤดูกาลไปแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาสดีครับผม เนี่ย นกขันอยู่กอไผ่นี่พี่น้อง ได้โอกาสดี ฝนตกเช้าใหม่ๆ อากาศเย็นๆ ก็เลยออกมาลองเอานกใหม่มาฝึกซั่นดอกครับพี่น้องเอ้ย นี่ นกใหม่ เอานกใหม่ออกมาฝึก จักสิขันบ่ขัน คืนก็บ่มีครับผม คืนก็บ่ทันได้แกะอยู่ มื้อนั้นพี่น้องทางอุบลมาขอแบ่งนกนำ เพิ่นก็เลยขอคืนนำว่าซั่น ขอคืนจักหัวแหน่ว่าซั่น บ่มีคืน ทันมีคืนเด้อาจารย์ว่าซั่น เอ้า เพิ่นกล้าขอ เฮาก็กล้าให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ว่ากัน เจ้าของหาเอาใหม่ ขอให้ถืกใจพี่น้องสา <laughs> ฟังๆ พี่น้อง เนี่ย นี่เสียงใหญ่เติบอยู่เด้นกตัวนี้ เดี๋ยวสิใส่นี่ล่ะพี่น้อง คืนก็บ่มีดอก ก็สิปักซื่อๆ ดอก เนี่ย เอานี่ล่ะนี่ ลองเบิ่งตั๊ว มีนกขันแลอยู่ เอาคืนบ่มีที่พี่น้องผม ปักเล่นๆ ซื่อๆ นี่แหละ ตามมาฝึกนก เตรียมสถานที่ก่อน นู่นพอดีแท้นี่ โอ้ หมด นี่เหียกอยู่นี่ครับน้อง ใกล้ๆ เฮานี่ล่ะ เหียกก็ต่ออยู่ โอ้ หมดพี่น้องเลย นกฝึกเฮามันสิขันให้บ่พี่น้องเอ้ย มาขันมื้ออื่นสิมาซ้ำนี่ล่ะ นกป่าสิหาอยู่ดอก ถืกฝนไหม ตามเอานกมาฝึกนำละพี่น้อง ออกป่าสิขันมาบ่หั่น ถ้าบ่เล่นก็ค่อยเอาหมูป่ามามื้ออื่นเช้า โอ้ย ดินไหม้ติดฮอดมีด เออ พี่น้อง เอานี่ละ นี่นะ เอาไว้ คอยาวแท้เนาะพี่น้องเอ้ย คอคือยาวแท้เนาะ